มาจัดมาวันนี้ เล่นเกมอะไรดีวะ อ้าวเหี้ย แม่งเอ้ย ล็อกอินไม่ได้เป็นไรวะ ไมโครเวฟใหม่ ผมได้ไมโครเวฟใหม่มาฟรีว่ะ
อะไรรู้ใช่ไหมถ้ากูเอาเชือกมาจะเกิดอะไรขึ้น การปวดแขนจะเริ่มนะ ต้องไปจับเข้าไป ใส่มันเข้าไปเละๆอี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 นวดเข้าไปนวดเข้าไปให้มันเข้ากันต่อไปเป็นนกคุณค่าทางโภชนาการที่คู่ควร เป็นไงต่อไปเข้าโอ๊ต ใส่มันเข้าไป เป็นไงล่ะมึงน่ากินเชียวล่ะ
อีปิด อี อีสัตว์เอ้ย เฮ้ยมันเสียงนี่วะ เอ้า
ไงเพื่อน
เออเฮ้ย
เออวันนี้นายมีปาร์ตี้เหรอ
เออ ว่าแต่มึงมาได้ไงกูกูยังไม่ทันได้ติดป้ายนะเนี่ย
อ๋อพอดีกูผ่านมาแถวนี้อ่ะเห็นกำลังติดก็พอเดาออกนะมีปาร์ตี้เนี่ย
ป้ายกูยังไม่ได้เขียนเลยเนี่ย เออคือ ใช่กำลังมีปาร์ตี้ไงแต่ว่างานยังไม่เริ่มไงคือฉันยังเตรียมของไม่พร้อมไงเออ
เออให้ฉันช่วยไหม
ไม่เป็นไรนะกลับบ้านไปก่อนก็ได้เนี่ย
เฮ้ยฉันเพื่อนนายนะนายไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
ไม่เป็นไรกลับไปเถอะ
ให้ฉันช่วยเถอะ
กลับไป
ให้ฉันช่วย
ฟังคำพูดกูนะกูบอกให้กลับไปไอ้สัส อืม หวังว่ามันคงจะไปเถอะนะ แม่งเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
มึงมาจากไหนเนี่ยฮะ
เฮ้ยฉันช่วยเธอนะ
ไม่บอกว่าไม่ไง
เอาเถอะ
ไหนๆก็ไหนแล้ว ตามมา เรื่องอะไรจะบอกว่ะไหนๆมึงก็มาเร็วแล้ว
อะไร เออ
มึงเอาของในตู้เย็นกูดิอะไรก็ได้แล้วก็ไปใส่ในไมโครเวฟดู
อืมอันนี้ไหม
เออไม่ใช่อันนั้นลองแก้วน้ำเลย
นี่เหรอ
ใช่ใส่มาเข้าไปในไมโครเวฟ
งี้เหรอ
อืมใส่เข้าไป
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวแล้วใส่อย่างงี้มันไม่ระเบิดเหรอวะ
ผมไม่ระเบิดหรอกนะเชื่อฉัน
เฮ้ยอันตรายนะฮะ
ไม่หรอกเชื่อฉันนี่ไมโครเวฟใหม่ฉันเอง
เฮ้ยของใหม่ไม่ใช่ว่ามันจะปลอดภัยนะ
เชื่อฉัน รอดู
มันไม่ปลอดภัยฉันว่า
ปลอดภัย อืม อืมเสร็จแล้ว โอ้ โอ้ เป็นไงเพื่อนเป็นไง
เฮ้ยเมื่อกี้มันน้ำไม่ใช่เหรอ
เป็นไงล่ะ
ใครส่งมาให้มึง บอกกูทีโดนแล้วไม่เคยเอาของที่แบบไม่ได้อยู่ในตู้เย็นมาใส่ไหม
ก็นี่ก็ฉันเคยก็ที่ฉันใส่ก็มีแค่แก้วนี่แก้วเดียว
แล้วไอ้เฟิร์นเนี่ยเคยใส่ไหม
ลมเนี่ยนะโอ้ โอ้พระเจ้า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงเป็นไรวะ
เอ้ย พากูไปโรงพยาบาลหน่อย
เป็นไรวะ โอ้ยไม่มึงอย่าตายอย่าตายโอ้ยอย่าตายอย่า
กูบอกพากูไปโรงพยาบาล
เฮ้ยวานอย่าเพิ่งตายวานเฮ้ยอย่าเพิ่งตายมึงอย่า
เฮ้ยอาลีอาลี
เชี่ย มีดมาวะเอาไงดีวะ
เฮ้ยดีดีแล้วจะได้ช่วยกูไปโรงพยาบาลหน่อย
โอ้ไม่อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายฉันดูท่านายคงไปไม่รอดแล้วแหละ ฉันไม่อยากเข้าคุกว่ะ ไม่มีใครเห็นใช่ไหมวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรเฮ้ย
มามาแคลรี่บุ๊ก
เข้าเลยเข้าเลย
เอาเลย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 แม่งเล่นเล่นแม่งเลยเฟรนฟรายไหม
อืม ก็ดีนะ
มาต่อเออแม่งเออ
อร่อยนะซื้อมาจากไหนอ่ะ
เออพอดีว่ามีคนเขาซื้อมาให้อ่ะนะ